ให้ดูตัวเอง อย่าดูคนอื่น ทำตัวเองให้เป็น อย่าไปดูคนอื่น คนอื่นเขาจะเป็น เขาจะไม่เป็น เขาจะได้ไม่ได้ เรื่องของเขา เรื่องของตัวเองต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้มันก็ทุกข์เท่านั้น ความดีมันเกิดมาจากจิตของใครของมัน ใครทำได้ก็เกิดดีขึ้นมา ทำไม่ได้มันก็ทุกข์เท่านั้นแหละ ทำได้ก็หมดทุกข์ ทำไม่ได้ทุกข์ ทำได้หมดทุกข์ เนี่ยทำให้มันได้ ทำให้มันเป็นฌานนะ ทำให้มันเกิด เกิดปุ๊บ ทุกข์ก็หมดปั๊บทันที ทำฌาน วิปัสสนาถ้าทำเป็นก็ทำได้ปุ๊บหมดปั๊บ ทุกข์หมดปั๊บทันที เรียกว่าทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้มันก็ทุกข์เท่านั้น ทำได้ก็หมดทุกข์ ทำไม่ได้ก็ทุกข์ มีสองอย่าง ทำให้ได้ ทำให้มี ทำให้เป็น ทำให้เกิด ซึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเองนั่นแหละ เป็นก็เป็นที่เรา ไม่เป็นที่อื่น เกิดก็เกิดที่เรา ไม่ได้เกิดที่อื่น ถึงเวลาทุกข์น้อยทุกข์มาก ถึงเวลามันทุกข์มากๆ ใครทำได้ก็แก้ได้ที่เรา เราก็ไม่ทุกข์ ถึงอะไรเขาจะทุกข์ แต่เราก็ไม่ทุกข์ คือเก่า มันทุกข์มันอยู่ที่จิต ไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่ร่างกายนี้มันเท่ากัน ใครก็แก่ก็เจ็บก็ตายเท่ากันนั่นแหละ ไม่มีใครเกินใครหรอก แต่จิตเนี่ยจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็อยู่ที่จิต ทางนอกนี่มันเหมือนว่ามันเกินกันได้นะ ทางนอกเนี่ย ทางในก็เกินกันได้ ทางนอกนี่เหมือนมันเกินกันได้ แต่มันก็เกินกันไม่ได้ คือแก่เจ็บตายเท่าเดิม ถึงมีก็กินไม่ได้ มีเยอะก็กินไม่ได้ ถ้ามันป่วยมันเป็นแล้วนะ เจ็บป่วย เจ็บป่วยมาแล้วหนัก แล้วโรคเป็นโรคเป็นภัยหนัก แล้วมีเยอะก็กินไม่ได้ มีที่นอนดีๆ กันไม่น่าอัศจรรย์อะไร มันก็นอนไม่ได้อยู่ดี มีที่กินดีๆ ก็อัศจรรย์อะไร กินไม่ได้อยู่ดี ทางร่างกาย แต่จิตน่ะมันทำเกินกันได้ ทางร่างกายนี้เอาให้ดีเท่าไหร่ มันก็ดีเกินกันไม่ได้ดอก เพราะปานนั้นเลย ของมันดีอยู่แหละ แต่ร่างกายมันไม่ดี มันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเท่ากัน แต่ของภายนอกมันดีอยู่ เนี่ย อันแนวกินก็ดีๆ แนวนอนก็ดีๆ อะไรก็มีเยอะแยะ ยาก็ดีๆ แต่มันก็ไม่หาย ก็ตายคือเก่า มันเกินกันได้แต่สิ่งภายนอกอันนั้น อย่างอื่นมันเกินกันไม่ได้ สิ่งภายนอกมันเกินกันได้ ภายในมันเกินกัน มันเกินกันจริงๆ คือภายใน เกินกันจริงๆ คือภายนอก ในสุดก็เกินกันนะ เรื่องร่างกายนี่ไม่เกินกัน แก่เจ็บตายเท่ากัน ถึงจะรวยเท่าไหร่ ให้มันดีเท่าไหร่ มันก็แก่เจ็บตายคือเก่า ส่วนที่มันเกินกันจริงๆ ก็คือเรื่องจิตที่มันไม่ทุกข์นั่นแหละ แล้วก็เกินกันก็เกิดสิ่งภายนอกนั่นแหละ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองทั้งหลายนั่นแหละ ของอยู่ของกินของใช้เกินกันได้ แต่ว่าเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องตาย แก่เจ็บตายมันก็เท่ากัน ทางร่างกายดิ ถึงจะมาบำรุงบำเรอเท่าไหร่มันก็กินไม่ได้ ใครไม่ฝึกไม่ฝนไม่อบไม่รมตายเลย ฟรีเลย เป็นพระเณรเณรชีคือกันนั่นแหละ ไม่อบไม่รมตัวเองตายฟรีนะ เวลาป่วยเวลาเป็นมา ตายฟรี ทำใจไม่ได้ มันไม่เคยทำใจ ไม่เคยฝึก เวลามันจะตายแล้วทำใจไม่ได้ ตายฟรี เวลามันทุกข์มา มันจะตายมาทำใจไม่ได้ ตายฟรี มันตายฟรีๆ นะ ไม่ได้มีเรื่องมีราวนะคนนั้นนะ ตายไม่เป็นท่า ตายไม่เป็นเรื่อง ถ้าไม่ทำ ต้องเลือกรีบทำ รีบทำ รีบเร่งทำ อะไรจะเกิดก็จิตไม่ทุกข์ ต้องทำให้ได้ ฌานก็ต้องทำให้ได้ ฌานมันก็ข่มทุกข์ได้ระดับหนึ่ง เนี่ย แต่ถ้ามันทุกข์มากแล้วฌานมันก็เข้าไม่ได้ มันก็ต้องอาศัยวิปัสสนาเท่านั้น ฌานเข้าไม่ได้ ถ้าวิปัสสนา วิปัสสนาเป็นไม่ทุกข์ กายทุกข์อยู่ แต่จิตมันไม่ทุกข์ กายว่าทุกข์ตามภาษา แต่จิตมันไม่ทุกข์ ทุกข์แต่กาย จิตไม่ทุกข์ กายทุกข์แต่จิตมันไม่ทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งจิตก็จบ ภาวนาให้เป็น ภาวนาให้เป็น มันจะเป็นตัวช่วย เวลาเราจะตายเป็นโรคต่างๆ ใกล้จะตายก็ต้องเป็นโรคก่อนนั่นแหละทุกคน ถ้ามันตายเลยก็ดี แต่ส่วนมากมันไม่ตายเลยก็เป็นโรคก่อน เดี๋ยวก่อนมันยิ่งทุกข์เลย ถ้าเราทำใจไม่เป็นก็ทุกข์ เวลาจะตายว่าทำใจไม่เป็น ถ้าไม่ปฏิบัติจริงจัง ทำไม่เป็นนะ มันทำไม่ได้นะ ฌานก็เข้าไม่ได้อีกบัดเดี๋ยวถ้าทำให้เอาจริงจริงๆ วิปัสสนาทำไม่เป็น นี่ อยู่ธรรมดา บุญก็ช่วยไม่ได้ ทำบุญนั่นทำบุญนี่มันช่วยไม่ได้นะ เวลามันเจ็บมันปวด บุญไม่ได้มาช่วย เนี่ย ฌานก็ช่วยไม่ได้บัดนี้ เนี่ยมันเจ็บมากขึ้นมากขึ้น เข้าฌานก็เข้าไม่ติด เข้าไม่ได้ เอา เหลือแต่อะไรก็เหลือแต่วิปัสสนา เท่านั้นแหละ ปลงเป็น ปล่อยเป็น ละเป็น วางเป็น เนี่ย มันถึงจะใช้ได้ จึงว่าฝึก ฝึกอยู่ดังนี้แหละ เจ็บก็ไม่ทุกข์นี่แหละ ฝึกนั่งเจ็บ จิตไม่ทุกข์ นั่งเจ็บแต่จิตไม่ทุกข์ ฝึกนั่ง ฝึกทำ เจ็บยังไง เจ็บยังไงจิตจะไม่ทุกข์ ก็ต้องฝึก ฝึกเจ็บอย่างจิตไม่ทุกข์ ก็ต้องฝึก ไม่ฝึกมันไม่ได้นะ ต้องฝึกนะ ไม่งั้นเจ็บปุ๊บก็ทุกข์ปั๊บเลยจิต นั่งเจ็บก็ทุกข์ทันทีเลย ถ้าฝึก ฝึกของสดๆ ร้อนๆ อย่างนี้ เอานั่งเจ็บ ลองดูสิ ทำไมจิตจะไม่ทุกข์ ก็ฝึกสิ แต่มันทุกข์อยู่ใช้ไม่ได้ มันยังโง่อยู่ เนี่ย กายทุกข์แต่จิตไม่ทุกข์ ใช้ได้ กายก็คือกาย จิตก็คือจิต กายทุกข์ ทำไมจิตต้องทุกข์ด้วย ถ้าจิตทุกข์ก็เรียกว่าขันธ์มันเกิด ถ้ารู้จักขันธ์นะ ให้ละอุปาทานในขันธ์ เพราะว่าขันธ์เนี่ยมันก็คือเรื่องจิต ถ้าละอุปาทานขันธ์ได้จิตมันไม่ทุกข์ จะเรื่องเจ็บนะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งต่างหาก เรื่องกายก็เรื่องหนึ่งต่างหาก เรื่องเจ็บก็เรื่องหนึ่งต่างหาก แต่เรื่องขันธ์ที่มันเกิดเนี่ย ถ้ารู้เท่าทันขันธ์แล้วไม่ละอุปาทานในขันธ์เสีย มันไม่ทุกข์ กายนี้ก็ทุกข์อยู่ ถ้ามันทุกข์ทางจิตแสดงว่าขันธ์มันเกิด แล้วเราไม่ละอุปาทานในขันธ์ จะต้องละอุปาทานในขันธ์ให้ได้ เอาสดๆ ร้อนๆ ที่มันเจ็บ นั่งมันก็เจ็บอีก เอาสดๆ ร้อนๆ ความจริงที่มันปรากฏอยู่ ไม่ใช่ว่าเอาสิ่งที่มันไม่ปรากฏ เอาความจริงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า สดๆ ร้อนๆ เลย ไม่เอาสิ่งที่มันไม่ปรากฏเฉพาะหน้า ไม่เอา เอาที่ปรากฏเฉพาะหน้า ณ ปัจจุบันวินาทีนี้ ไม่ต้องนึกว่า ไม่ต้องมโนเอาว่าข้างหน้า ไม่ต้องมโนเอาข้างหลัง เอาปัจจุบัน นั่ง มันเจ็บก็ละความพอใจไม่พอใจเสีย จิตก็ไม่ทุกข์ ถ้าไปพอใจมันไม่พอใจมัน จิตมันก็ทุกข์ พอใจในสุขไม่พอใจในทุกข์ จิตก็จะทุกข์ นี่เลย ถ้าพอใจในสุข จิตก็จะทุกข์ ถ้าพอใจในทุกข์ ไม่พอใจในทุกข์ จิตก็จะทุกข์ แต่ถ้าละความพอใจไม่พอใจในสุขกับทุกข์ได้ จิตจะไม่ทุกข์ เมื่อยังไม่ลงตรงนี้ ยังไม่ลงกลางตรงนี้อยู่นะ ยังมีพอใจไม่พอใจอยู่ เมื่อนั้นจิตก็จะทุกข์อยู่ ยังไม่เข้าสู่ทางสายกลาง มัคคาปฏิปทายังไม่เกิด เมื่อพอใจไม่พอใจหมด เมื่อนั้นเลยทางสายกลางถึงจะเกิด ละความพอใจไม่พอใจได้ ทางสายกลางถึงจะเกิด ในทุกเรื่อง ทั้งภายนอกทั้งภายใน ทั้งกายทั้งจิต ไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดก็ตาม ไอ้เหตุที่เราจับที่สุดคือจับพอใจไม่พอใจ จับไว้ตรงนี้ ชอบไม่ชอบ จับไว้ตรงนี้ เพราะมันทุกข์นะ เพราะมันชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ ถ้าจับตรงนี้ได้ มันก็ลงสู่ทางสายกลางทันที ถ้ามันมีสองอยู่แล้วใช้ไม่ได้ มีชอบ มีไม่ชอบ ใช้ไม่ได้ จิตยังไม่เข้าสู่ทางสายกลาง ยังตกขอบอยู่ เมื่อยังตกขอบอยู่ ทุกข์ก็ยังปรากฏอยู่ เมื่อเข้าสู่ทางสายกลาง ไม่ตกขอบ ก็หมดทุกข์ ทุกข์จะหมดไปเพราะเข้าสู่ทางสายกลาง ถ้าไม่กลางทุกข์อยู่นั่น กลางเมื่อไหร่ก็หมดทุกข์ ทางสายกลางสำคัญที่สุด ทุกข์มันจะหมดเพราะทางสายกลางนั่นแหละ ทางจิตนะ ทางกายทุกข์คือเก่า